เรารักก็เพราะพระเจ้าทรงรักเราก่อน สื่อมวลชนเสียงสันติ สื่อแห่งการประกาศสันติสุข พบกับท่านในรายการ ปันรัก Sharing Love
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการปันรัก Sharing Love ครับผมเอ็มนิรันดร์จันทจรครับผู้ดำเนินรายการร่วมกับทีมงานเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่นะครับปันรัก Sharing Love หนึ่งในรายการที่จะอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังด้วยการแบ่งปันสาระดีๆพร้อมกับคำหนุนใจนะครับที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังดำเนินชีวิตด้วยความหวังและกำลังใจนะครับ ในขณะที่โลกของเราหมุนไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วนะครับ แทบทุกอย่างในสังคมเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วคุณผู้ฟังไม่ว่าจะเป็นจำนวนประชากรจำนวนรถที่วิ่งบนท้องถนนนะครับจำนวนบ้านเรือนที่ถูกสร้างขึ้น แทบจะไม่มีที่ให้คนได้เดินเลยนะครับหรือว่าได้ทำกิจกรรมอะไรต่างๆนานาแต่สิ่งที่กลับลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าการเสียสละครับ คุณผู้ฟังครับความเสียสละของคนในสังคมหรือการที่คนคนหนึ่งนะครับจะยอมเสียสละของตนเพื่อเพื่อนมนุษย์หรือว่าสัตว์โลกนั้นตอนนี้นะครับก็ลดลงและก็ค่อนข้างที่จะหายไปนะครับจำนวนมากเลยนั่นเป็นที่มาของรายการสำหรับวันนี้นะครับกับหัวข้อที่เราจะร่วมพูดคุยกันนะครับนั่นคือหัวใจแห่งการเสียสละนะครับเนื้อหาจะเข้มข้นและก็แฝงไปด้วยข้อคิดดีๆแบบไหนนั้นต้องรอติดตามรับฟังกันต่อไปครับและช่วงนี้เราไปฟังบทเพลงจากทางรายการกันครับ
ชีวิตนี้เรามีเวลา กันแค่ไหนก็เคยได้ยินบางคนได้ลองประมาณเอาไว้ ว่าอย่างดีก็แค่20,000 วัน ไม่ต้องนับกันในชัดๆก็พอที่จะรู้วันเวลาที่เราต่างมีอยู่บนโลกนั้น มัน ไม่ได้มากมาย และวันนี้เราจะเสียไปอีกหนึ่งวันจากชีวิตที่แสนสั้น ไม่ได ยืดยาวทั้งที่จริงเรามาที่นี่กันแค่เพียงชั่วคราวอีกไม่นานก็คงต้องลาจากไป อยู่ที่เราจะใช้เวลาที่มีอยู่บนโลกนี้กันยังไง เพื่อให้กับตัวเองคนเดียวทุกวันหรือจะแบ่งปันให้คนอื่นบ้างไหม เพื่อเราจะไม่ต้องมาเสียดายเวลาที่ต้องจากไป ทั้งชีวิตที่เดินผ่านมาเราโชคดีแค่ไหนหรือเรายังจะอยากเก็บความโชคดีเอาไว้ คนเดียวจนหมด20,000 วัน เพราะวันนี้จะถูกใช้ไปอีกหนึ่งวันจากชีวิตที่แสนสั้นไม่ได้ยืดยาวทั้งที่จริงเรามาที่นี่กันแค่เพียงชั่วคราวอีกไม่นานก็คงต้องลาจากไป อยู่ที่เราจะใช้เวลาที่มีอยู่บนโลกนี้กันยังไง เพื่อให้กับตัวเองคนเดียวทุกวันหรือจะแบ่งปันให้คนอื่นบ้างไหม เพื่อเราจะไม่ต้องมาเสียดายเวลาที่ต้องจากไป อยู่ที่เราจะใช้เวลาที่มีอยู่บนโลกนี้กันยังไง เพื่อให้กับตัวเองคนเดียวทุกวันหรือจะแบ่งปันให้คนอื่นบ้างไหม เพื่อเราจะไม่ต้องมาเสียดายเวลาที่ต้องจากไป เพื่อเราจะไม่ต้องมาเสียดายเวลาที่ต้องจากไป
กลับเข้าสู่รายการปันลัก Sharing Love กันต่อนะครับยังอยู่กับผมเอ็มนิรันดร์จันทจรนะครับพร้อมด้วยทีมงานเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่กับหัวข้อประจำรายการในวันนี้หัวใจแห่งการเสียสละครับ เมื่อตอนต้นรายการนะครับผมก็ได้เกริ่นนำไปแล้วว่าสังคมของเราทุกวันนี้นะครับสิ่งที่เพิ่มขึ้นมากมายนะครับมีอะไรบ้างและสิ่งที่ถดถอยลงคืออะไรคุณผู้ฟังครับหากเราต้องการให้สังคมของเราน่าอยู่ ความเสียสละที่ผู้คนนะครับจะมีเพื่อส่วนรวมก็ถือเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญนะครับสร้างคุณประโยชน์ให้กับส่วนรวมเสียสละเพื่อผู้อื่นให้มากยิ่งขึ้นไงล่ะครับยิ่งทำมากเท่าไหร่นะครับก็จะช่วยให้เกิดความสามารถและก็ความเชี่ยวชาญขึ้นเท่านั้นนะครับนั่นหมายความว่าการที่เราเองเริ่มต้นจากการเสียสละในจุดเล็กๆเราก็จะกลายเป็นผู้ที่เสียสละได้ในสิ่งที่ใหญ่ขึ้นครับ เพราะว่าเมื่อเราเองยิ่งทำนะครับเราก็จะเกิดเป็นความเคยชินในการทำสิ่งนั้นๆด้วยเมื่อเราทำสิ่งที่ไม่ดีนะครับใจของเราก็จะจดจ่อในการทำสิ่งนั้นและก็จะทำซ้ำๆวนไปซึ่งในทางกลับกันนะครับเมื่อเราทำสิ่งที่ดีใจของเราก็จะหล่อหลอมให้ทำสิ่งที่ดีเสมอครับทั้งนี้ในเรื่องของการเสียสละก็เช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ฟังถ้าเราเริ่มต้นที่จะเสียสละเพื่อผู้อื่นเรานะครับก็จะติดเป็นนิสัยและเราก็อยากจะทำมันไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ฟังครับความเสียสละนั้นนะครับหากจะแปลความหมายได้ตรงตัวนั่นก็คือการที่เราเองยอมละทิ้งหรือว่าสละประโยชน์ที่เป็นของตนเองเนี่ยเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่นต่อไปด้วยครับ โดยการที่ยินยอมอย่างเต็มใจนะครับสำหรับผู้ที่ยอมเสียสละสิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์กับตนเองเพื่อนำไปสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่นนับว่าเป็นผู้ที่ประเสริฐยิ่งเลยครับคุณผู้ฟังไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเสียสละอะไรก็ตามแต่การเสียสละนะครับอาจจะไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องของเงินทองเสมอไปครับคุณผู้ฟังและทั้งนี้ครับหากคุณผู้ฟังอยากจะร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในรายการท่านสามารถแบ่งปันนะครับกับเราได้ว่าท่านเคยมีประสบการณ์ในการเสียสละอะไรบ้างสักเรื่องสองเรื่องก็ได้นะครับและก็ติดต่อเข้ามาที่รายการของเราส่งมาที่ช่องทางดังต่อไปนี้ครับจดหมายตามที่อยู่นี้เลยครับสื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131ปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000ครับ หรือที่อีเมล vop@voiceofpeace.org และโทรศัพท์ 053-242-654 นะครับเอาล่ะคุณผู้ฟังทุกข้อความทุกสายและจดหมายทุกฉบับนะครับว่าจะได้รับการตอบกลับพร้อมกับของที่ระลึกจากทางรายการของเราอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาร่วมพูดคุยกันต่อในรายการปันลัก Sharing Love ครับ
เราเห็นเหมือนกันไหม ว่าเส้นขอบฟ้าของทะเลเวลาที่เรามองออกไปไกลสุดลูกตา มันจะเป็นแค่เส้นตรงๆเส้นหนึ่ง ซึ่งเราว่าคงไม่น่าจะมีใคร ที่พิเศษไปกว่าใครในการที่จะมองเห็นเส้นตรงเส้นนั้นเป็นอย่างอื่น ใจ ของคนมากมาย ที่ต่างมีสีที่คล้ายกัน ขนาดใกล้กัน ไม่แตกต่างมากมาย ซึ่งกัน เราต่างกันเช่นไร เป็นเพียงมนุษย์ที่หายใจเหงา ในรอยน้ำตา ต่างมีบาดแผลจากกาลเวลา แต่สิ่งที่ต่าง คือระยะห่าง ของใจที่เธอเลือกวางอยู่ตรงไหน ห่างกันมากมาย จากฉันหรือไม่ เราต่างเคยพ่ายแพ้อ่อนแอในบางหน จมลงในผู้คนนั้นมากมาย ลองมองที่ปลายฟ้า มองให้สุดสาย ตา สิ่งที่เรามองเห็นเป็นเพียงแค่เส้นตรงที่เท่ากัน ไม่ต่างจากเธอฉัน เราเป็นเพียงแค่คนเช่นกัน แต่สิ่งที่ต่าง คือระยะห่าง ของใจที่เธอเลือกวางอยู่ตรงไหน ห่างกันมากมาย จากฉันหรือไม่ เราต่างเคยพ่ายแพ้อ่อนแอในบางหน จมลงในผู้คนนั้นมากมาย ลองมองที่ปลายฟ้า มองให้สุดสายตา สิ่งที่เรามองเห็นเป็นเพียงแค่เส้นตรงที่เท่ากัน เราต่างเคยพ่ายแพ้อ่อนแอและล้มลงจมลงในผู้คนนั้นมากมาย ลองมองที่ปลายฟ้า มองให้สุดสาย ตา สิ่งที่เรามองเห็นเป็นเพียงแค่เส้นตรงที่เท่ากัน ไม่ต่างจากเธอฉัน เราเป็นเพียงแค่คนเช่นกัน ไม่ต่างจากเธอฉัน หากเรายังหายใจเช่นกัน
กลับเข้าสู่รายการปันลัก Sharing Love กันต่อนะครับยังอยู่กับผมเอ็มนิรันดร์จันทจรผู้ดำเนินรายการพร้อมด้วยทีมงานเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ และหัวข้อประจำวันนี้นะครับนั่นก็คือหัวใจแห่งการเสียสละ การเสียสละนะครับคุณผู้ฟังไม่จำเป็นจะต้องเป็นในเรื่องของเงินทองเสมอไปนี่คือคำพูดที่ผมได้ทิ้งท้ายไว้ในช่วงที่แล้วนะครับอาจจะยกตัวอย่างนะครับให้คุณผู้ฟังได้พอเข้าใจกันนะครับการที่นายทหารนะครับเสียสละเวลาเสียสละความสุขที่จะได้อยู่กับครอบครัวนะครับกับคนที่รัก และก็ไปประจำการอยู่ตามชายแดนต่างๆนะครับ จากคนรักไปไกลแสนไกลหรือเพียงแม้แต่การสละเงินทองอันน้อยนิดนะครับเพื่อประโยชน์ต่อผู้อื่นนั้นนะครับ ต่อผู้ยากไร้ก็นับว่าเป็นการเสียสละเช่นเดียวกัน เสียสละไม่จำเป็นจะต้องเกิดขึ้นกับผู้มั่งคั่งหรือว่าร่ำรวยเท่านั้นนะครับแต่ยังสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนในสังคมและก็ทุกโอกาสอีกด้วยนะครับ คุณผู้ฟังลองคิดภาพตามกันดูนะครับว่าถ้าคนในสังคมของเราเนี่ยยอมเสียสละประโยชน์ส่วนตนเพียงคนละเล็กคนละน้อยนะครับสังคมจะมีความสุขมากเพียงใดครับและอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบเรียบร้อยใช่ไหมครับการที่คนรวยยอมเสียสละทรัพย์ช่วยเหลือคุณภาพชีวิตของคนอัตคัดขัดสนนะครับการที่คนเหล่านั้นเนี่ยยอมเสียสละเวลาเพื่อเก็บกวาดถนนชุมชนการเสียสละก็จะส่งต่อกันเป็นทอดๆไปนะครับ เราลองกลับมามองดูจุดที่เล็กที่สุดของสังคมกันดูบ้างนะครับนั่นก็คือครอบครัว สถาบันครอบครัวเนี่ยถือว่าเป็นสถาบันที่สำคัญมากๆครับ เป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้หลายๆอย่างด้วยกัน หากคนในครอบครัวนะครับมีการปลูกฝังให้เด็กเล็กในครอบครัวของตนมีจิตใจที่เสียสละต่อผู้อื่นนะครับ ก็จะส่งผลเป็นการสร้างรากฐานที่ดีของสังคม ไม่ว่าจะเป็นการชวนเด็กๆไปสร้างประโยชน์ให้กับสังคม บริจาคของเล่นให้เด็กยากไร้ หรือคนที่ขัดสนครับ เพียงเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ จุดนี้นะครับ ก็จะเป็นการปลูกฝังให้สังคมของเรานั้นนะครับ ลดการเห็นแก่ตัว หรือว่าการเห็นแก่ประโยชน์ของตนเองไปได้นะครับ แล้วหันมามองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์คนอื่นๆในที่สุดครับ
ในเวลา ที่ช่วงชีวิตได้เจอกับวัน ร้ายๆเมื่อความมืดมิดมาเยือนปิดตาเอาไว้ให้มองไม่เห็นเส้นทางก้าวไป ยังวางใจ ไม่ลืมความหลังทุกวันที่ทรงนำมา ต่อให้วันนี้จะมีอะไรหนักหนาข้าอยู่ในรักพระองค์จะนำ ไปอีกครั้งพระองค์เป็นโล่ป้องกันภัยให้ความเข้มแข็ง พระองค์จะเสริมเพิ่มเรี่ยวแรงให้เดินก้าวไป วันพรุ่งนี้แม้ต้องเจอสิ่งใดแต่ข้าพร้อมก้าวไปตามพระองค์ทรงเป็นแสงนำทางความหวังในใจเสมอ กลัวอะไร ไม่มีสิ่งไหนต้านทานเมื่อทรงนำทางทุกอย่างฝากไว้วางใจพระหัตถ์ทรงฤทธิ์แม้สิ่งใดขวางพระองค์จะนำ ให้ผ่านไป พระองค์เป็นโล่ป้องกันภัยให้ความเข้มแข็ง พระองค์จะเสริมเพิ่มเรี่ยวแรงให้เดินก้าวไป วันพรุ่งนี้แม้ต้องเจอสิ่งใดแต่ข้าพร้อมก้าวไปตามพระองค์ทรงเป็นแสงนำทางความหวังในใจเเสมอ พระองค์เป็นโล่ป้องกันภัยให้ความเข้มแข็ง พระองค์จะเสริมเพิ่มเรี่ยวแรงให้เดินก้าวไป วันพรุ่งนี้แม้ต้องเจอสิ่งใดแต่เธอพร้อมก้าวไปตามพระองค์ทรงเป็นแสงนำทางความหวังในใจเสมอพระองค์เป็นโล่ป้องกันภัยให้ความเข้มแข็ง พระองค์จะเสริมเพิ่มเรี่ยวแรงให้เดินก้าวไป วันพรุ่งนี้แม้ต้องเจอสิ่งใดแต่เธอพร้อมก้าวไปตามพระองค์ทรงเป็นแสงนำทางความหวังในใจเสมอ
ไม่มีใครมีความรักยิ่งใหญ่กว่านี้ คือการสละชีวิตเพื่อมิตรสหายของตน
คุณผู้ฟังครับจากข้อพระคัมภีร์ที่คุณผู้ฟังได้รับฟังไปเมื่อสักครู่นั้นนะครับที่ว่าไม่มีใครนะครับที่มีความรักยิ่งใหญ่ นั่นก็คือการสละชีวิตเพื่อมิตรสหายของตนนะครับนี่คืออีกมุมหนึ่งของการเสียสละ ผู้ที่ยอมสละชีวิตเพื่อมิตรสหายนั้นนะครับก็คือองค์พระเยซูคริสต์ พระองค์ทรงเรียกเราทั้งหลายว่าเป็นมิตรสหายและการเสียสละชีวิตของพระองค์นั้นนะครับก็เพื่อให้เราทั้งหลายนั้นรอดพ้นจากความผิดบาปทั้งอดีตปัจจุบันและก็อนาคตด้วยนะครับและก็เพื่อให้ผู้ที่เชื่อในพระองค์ได้รับความรอดรับชีวิตนิรันดร์ครับภาพของการเสียสละชีวิตเพื่อคนอื่นนะครับอาจจะทำให้เรานึกถึงภาพของทหารที่อยู่ในสงครามพวกเขาเหล่านั้นนะครับยอมสละเอาความเสี่ยงของชีวิตเนี่ยเพื่อเข้าปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองนะครับบ้างก็ยอมสละชีวิตบ้างก็รอดนะครับเพราะว่าทหารเหล่านั้นครับรักชาติไงคุณผู้ฟังเช่นเดียวกันนะครับองค์พระเยซูคริสต์ทรงรักเรามากพระองค์จึงสละชีวิตของพระองค์เพื่อเรานะครับหากท่านใดอยากจะเรียนรู้และก็ศึกษาเรื่องราวของพระองค์มากยิ่งขึ้นนะครับทางเสียงสันติมีความยินดีที่จะส่งบทเรียนให้กับท่านฟรีนะครับ ในสังคมไทยของเราก็ยังคงมีอีกหลายๆคนนะครับที่ต้องการความช่วยเหลือที่ต้องการพื้นที่ในสังคมและก็ต้องการการเยียวยา นั่นก็คือกลุ่มคนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับมีความพิการ ทางด้านต่างๆคุณผู้ฟังครับเราพร้อมกันหรือยังครับที่จะสละสิ่งของความช่วยเหลือ หรือบางอย่างที่เรามีให้กับคนเหล่านี้นะครับเพื่อเป็นการเติมเต็มส่วนที่เขาขาดหายมอบความรักให้เป็นเหมือนการช่วยเหลือและก็ให้กำลังใจ เรามาร่วมกันนะครับส่งมอบสิ่งที่ดีสู่กลุ่มคนที่ไร้โอกาสนะครับกลุ่มคนพิการหากคุณผู้ฟังต้องการอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมสร้างสังคมดีๆให้เกิดขึ้นไปด้วยกันติดต่อเข้ามาในรายการของเราได้นะครับขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังรายการจนมาถึงในช่วงสุดท้ายนี้หากคุณผู้ฟังต้องการอยากจะแบ่งปันข้อคิดดีๆคำหนุนใจหรือว่ามีข้อเสนอแนะใดๆนะครับเขียนมาได้ที่เสียงสันติทีมงานรอคุณผู้ฟังอยู่นะครับ นอกจากนี้ทางเสียงสันติยังมีบทเรียนทางไปรษณีย์ที่จะส่งมอบให้กับคุณผู้ฟังซึ่งเป็นหนังสือที่มีความหมายต่อชีวิตและก็มากด้วยคุณค่าทางปัญญารับรองนะครับว่าถ้าท่านได้อ่านแล้วก็จะรู้สึกอัศจรรย์ใจ เรียกได้ว่าเป็นมหัศจรรย์แห่งปัญญาก็ว่าได้นะครับหลังจากที่คุณผู้ฟังเรียนจบบทเรียนแล้วทางเราก็มีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยนะครับทั้งหมดนี้ก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ คุณผู้ฟังสามารถเขียนนะครับแล้วก็ส่งมาได้ที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131ปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000ครับและที่อีเมล vop@voiceofpeace.org หรือโทรศัพท์ 053-242-654 ครับคุณผู้ฟังครับทีมงานเรามีของที่ระลึกมอบให้กับท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการปันลัก Sharing Love กันแล้วนะครับผมเอ็มนิรันดร์จรจรผู้ดำเนินรายการพร้อมด้วยทีมงานเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ
ทรงเรียกข้าว่าบุตรที่รัก และทรงชำระล้างบาปมากมาย ให้ข้าได้เข้าพบพระพักตร์ ที่ไกล โอบกอดข้าด้วยอ้อมแขนอุ่นใจ แม้คนทั้งโลกหันหลังไป แต่พระองค์ทรงเดินเข้ามาทำให้ชีวิตมีคุณค่า แม้ไม่มีใครที่เข้าใจ แต่พระองค์มองที่ข้างใน และทำให้ข้าได้รู้ว่า ข้าเป็นแก้วตาดวงใจ และข้าพ้นทาเป็นไทย พระองค์สร้างข้าขึ้นใหม่ ด้วยรักไม่มีเงื่อนไข ข้าจึงขอมอบชีวิต ติดตามด้วยใจซื่อตรง ถวายทุกสิ่งที่มี ถวายหมดทั้งชีวิต อยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ ทรงเรียกข้าว่าบุตรที่รัก และทรงชำระล้างบาปมากมาย ให้ข้าได้เข้าพบพระพักตร์ชิดใกล้ โอบกอดข้าด้วยอ้อมแขนอุ่นใจ แม้คนทั้งโลกหันหลังไป แต่พระองค์ทรงเดินเข้ามา ทำให้ชีวิตมีคุณค่า แม้ไม่มีใครที่เข้าใจ แต่พระองค์มองที่ข้างใน และทำให้ข้าได้รู้ว่า ข้าเป็นแก้วตาดวงใจ และข้าพ้นทาเป็นไทย พระองค์สร้างข้าขึ้นใหม่ ด้วยรักไม่มีเงื่อนไข ข้าจึงขอมอบชีวิต ติดตามด้วยใจซื่อตรง ถวายทุกสิ่งที่มี ถวายหมดทั้งชีวิต อยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ ทรงเฝ้าที่น้องดวงใจ เติมความหวังขึ้นใหม่ เยียวยารักษาใจ ไม่เคยทอดทิ้งไป ทรงเฝ้ามองทุกเวลา ไม่เคยละสายตา ในความรักข้าได้พบได้ รู้ว่า ส่งไฟที่น้องดวงใจ เติมความหวังขึ้นใหม่ เยียวยารักษาใจ ไม่เคยทอดทิ้งไป ทรงเฝ้ามองทุกเวลา ไม่เคยละสายตา ในความรักข้าได้พบได้รู้ว่า ข้าเป็นแก้วตาดวงใจ และข้าพ้นท่าเป็นไทย พระองค์สร้างข้าขึ้นใหม่ ด้วยรักไม่มีเงื่อนไข ข้าจึงขอมอบชีวิต ติดตามด้วยใจซื่อตรง ถวายทุกสิ่งที่มี ถวายหมดทั้งชีวิต อยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์